สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Chiangmai Niigata Keiko Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาแกงชะอมกันค่ะ ภาษาเหนือฮ้องผักละเนาะเจ้า วันนี้เราได้สั่งชะอมมา 1,000 เยนนะคะทุกคนได้เท่านี้นะคะ 1,000 เยนนะคะทุกคนชะอมนะคะ สั่งมานะคะ 1,000 เยนนะคะทุกคน เราจะมาแกงใส่เห็ดหูหนู พอดีเราไปหาเห็ดหูหนู ในซุปเปอร์แบบเห็ดสดไม่มีนะคะ เราก็เลยได้เห็ดหูหนูแห้ง แล้วก็มาแช่น้ำนะคะ มาแช่น้ำแล้วก็เราจะนำมาแกงเนาะก็มีเห็ดญี่ปุ่น เห็ดอะไรก็ไม่รู้แหละนะคะซื้อมา2 ซองนะคะ ได้มา2แล้วก็ไฮไลท์ของเราก็คือเห็ดถอบกระป๋องค่ะทุกคน เห็ดถอบกระป๋องโอ้เราได้มา2กระป๋องเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ค่ะ เครื่องปรุงของเรามีอะไรมั่งจะบอกให้นะคะ สูตรเหนือกับสูตรอีสานเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ แต่สูตรเหนือเนี่ยเขาจะใส่กะปิไปนิดนึงนะ แล้วก็ปลาร้านะคะปลาร้าบดแล้วเนาะทุกคนนี่นะคะ แล้วก็เราใช้พริกขี้หนูสดนะคะ ไม่ใช่พริกหนูสดชี้ฟ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะอัดแข็งไว้นะคะ ใช้เป็นพริกสดตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีตะไคร้หอมแดง แล้วก็หอมแล้วก็กระเทียมนะคะ ทุกคนนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ วันนี้เราก็มีเห็ด3ชนิดนะคะ เห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดถอบ แล้วก็เห็ดอะไรก็ไม่รู้แหละนะคะ เห็ดบ้านเขาเนี่ย แล้วก็เอามาแกงรวมๆกันนะคะ ทุกคน แล้วก็เราจะแกงใส่ชะอมด้วยนะคะ ทุกคน คอยติดตามชมเนาะ เราจะคลิปนี้เราอาจจะไม่นานนะอาจจะไม่ยาวนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราจะไปไวๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพริกกะปิอะไรพวกนี้ไปโขลกๆแล้วเราใส่หม้อแกงแล้วเราจะแกงให้ทุกคนดูเลยเนาะค่ะทุกคนตอนนี้เราตั้งน้ำนะคะ เพื่อจะแกงเห็ดถอบใส่ชะอม หรือแกงเห็ดถอบใส่ผักละนะเจ้า เราไม่ต้องตำนะคะ น้ำพริก เราปั่นเอาเลยนะคะ เพื่อความว่องไวนะคะ ทุกคนเทใส่น้ำลงไปเลย เดี๋ยวให้น้ำแกงมันเดือด แล้วก็เราจะใส่เห็ดอะไรต่างๆ นานาลงไปนะคะค่ะทุกคนมาดูหน้าตาเห็ดกระป๋อง เห็ดถอบกระป๋องของเรานะคะ ทุกคนอ่อนๆน่ากินเลยนะคะ ทุกคน เราแกะทั้งสองกระป๋องเลยนะคะ แกงทั้งหมดนี่เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมน่ากินมากค่ะทุกคน นะคะเขาแช่น้ำเกลือมาแล้วเนาะ เห็ดถอบกระป๋องนะคะ ทุกคนแบบอ่อนๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เราอยู่ต่างประเทศเราไม่ได้กินเห็ดสดเราก็กินเห็ดกระป๋องเอานะคะ ทุกคนมันก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ทุกคน นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่หม้อแกงแล้วนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ น้ำแกงของเราก็เดือดได้ที่แล้วเนาะ เราก็นำเห็ดถอบหรือเห็ดกรอบอะไรก็ว่ากันไปใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้มันสุกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เห็ดอย่างอื่นลงไปเนาะค่ะทุกคนมาดูนะคะ ตอนนี้น้ำแกงของเราก็ที่เราใส่เห็ดถอบลงไปแล้วเนาะต่อไปเราจะตามไปด้วยเห็ดหูหนูนะคะ ทุกคน นะคะ เห็ดหูหนูเราก็ใส่ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ นะคะ ค่ะทุกคนต่อไปตามด้วยเห็ดสีเหลืองๆนี่นะคะ ทุกคน ไม่รู้จักชื่อนะคะเขาก็มีชื่อเรียกอยู่เหมือนกันนะคะจำไม่ได้นะคะ ใส่พร้อมกันเลยนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะคนให้ทุกคนดูเนาะค่ะทุกคนมาดู ตอนนี้นะคะ แกงเห็ดของเรานะคะ น่ากินแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมเดือดพุดพุดพุดแล้วนะคะ ทุกคน เห็นไหม มีทั้งเห็ดถอบเห็ด อะไรก็ไม่รู้สีเหลืองๆแล้วก็เห็ดหูหนูนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ทุกคนก็จะมี ผงนัวรสดีแล้วก็เกลือเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนค่ะทุกคนมาดูเราจะปรุงนะคะ ตอนนี้นะคะ ใส่รสดีนิดหน่อย ผงนัวนิดหน่อย ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ทุกคนใส่มากมันก็จะเค็มนะ ถ้าเรามันจืดมันจางเดี๋ยวเราก็เติมน้ำปลาทีหลังได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราแกงให้สุกอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะใส่ชะอมลงไปนะคะ ทุกคนค่ะทุกคนมาดูตอนนี้เห็ดของเราก็สุกได้ที่แล้วเนาะขั้นตอนสุดท้ายเนาะ เราจะใส่ชะอมลงไปเลยนะคะ หรือผักละนะเจ้า ใส่ชะอมหรือผักละคนเมืองเหนือเขาเรียกผักละนะเจ้า คนอีสานเขาก็เรียกว่าผักข่าเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราให้สุกอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยให้ทุกคนดูเลยนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนมาดูหน้าตา แกงผักละหรือว่าแกงชะอม สูตรคนเหนือหรือคนเมืองนะเจ้า ตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ส ได้ตี้แล้วนะเจ้า น่ากิ๋นขนาดเลยเจ้า แก๋งเห็ดถอบกระป๋องนะเจ้า ใส่เห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดอะไรก็ไม่รู้สีเหลืองๆ ซื้อตามช็อปมานะคะทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็น่ากินมากเลยนะคะ สุกได้ที่แล้วนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอไม่ยาวนะคะ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ นะคะ แกงชะอมใส่เห็ดถอบ หรือแกงผักกละใส่เห็ดถอบนะเจ้า คลิปนี้นะเจ้า เป๋นคลิปวิดีโอง่ายๆ นะเจ้า ใครๆ ก็แก๋งกั๋นได้ทั้งนั้นเลยนะเจ้า สูตรง่ายๆ นะคะ ทุกคน คลิปนี้นะคะ ถ้าใครเข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราหน่อยนะคะ มีดูได้หลายช่องทางเลยนะคะ Facebook Chiangmai Keiko ก็ดูได้นะคะ Instagram ก็ดูได้นะคะ คลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ